สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมหน้ากัน สาม คน ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณจำเริญตันสมบุญ ร่วมคุยข่าวเช้านี้นะคะ วันนี้เริ่มกันที่บรรยากาศในกรุงวอชิงตันกันเลยค่ะ เพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเริ่มต้นกระบวนการอภิปรายนะคะ เพื่อลงมติกันว่าจะยื่นถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นครั้งที่สองหรือไม่นะคะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์วุ่นวายที่มีม็อบไปบุกอาคารรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้คืบหน้าอย่างไรบ้างคะ คุณจำเริญคะ
ก็ทางฝ่ายสภาล่างซึ่งพรรคเดโมแครต คุมเสียงข้างมากอยู่นะครับเริ่มกระบวนการอภิปรายเพื่อจะลงมติว่าจะยื่นญัตติขอถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์เป็นครั้งที่สองหรือไม่นะครับสืบเนื่องจากเหตุการณ์ จลาจลบุกเข้ายึดรัฐสภาเมื่อวัน สัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับซึ่ง ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกเนื่องจากดูจะมีซุ้มเสียงที่ทางสสบางคนของพรรครีพับลิกันก็ดูจะออกมาสนับสนุนมากขึ้นนะครับอย่างเช่นสสลิซเชนี จอห์นแคกโกแล้วก็เฟร็ดอาดัมแล้วก็อาดัมคินซิงเกอร์นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ทางผู้นำของพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรเควินแมคคาร์ธีก็บอกว่าการถอดถอนประธานาธิบดีในช่วงนี้จะส่งผลเสียมากกว่าผลดีในความพยายามที่จะรักษาสมานฉันท์รักษาความสามัคคีไม่ให้มีความแตกแยกในประเทศนะครับ แล้วโฆษกของวุฒิสมาชิกมิชแมคคอนเนลก็บอกว่าสวแมคคอนเนลยังไม่ต้องการให้มีการประชุมฉุกเฉินของวุฒิสภาเพื่ออภิปรายเรื่องการถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามพรรคเดโมแครตก็กล่าวหาประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลทำให้มีผู้บุกเข้ายึดรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันพุธที่แล้วแต่ตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยเดินทางไป เยือนชายแดนด้านที่ติดกับเม็กซิโกแล้วก็เมื่อวันอังคารก็บอกว่าการถอดถอนเนี่ยจะทำให้เกิดความโกรธแค้นการแตกแยกความเจ็บปวดเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะครับแล้วก็บอกว่าความพยายามจะถอดถอนครั้งที่สองเนี่ยเป็นการล่าแม่มดอย่างต่อเนื่องครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมือง นะครับครั้งแรกผู้นำสหรัฐก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นความพยายามล่าแม่มด แต่ว่าความพยายามถอดถอนซึ่งต้องแยกกันในสภาเนี่ยเป็นการลงมติเพื่อจะเสนอคำร้องหรือว่าญัตติขอถอดถอนแต่การตัดสินใจจะต้องใช้เสียงสองในสามในสภาสูงหรือวุฒิสภาซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าจะสามารถไปได้ถึงจุดนั้นหรือเปล่าว่าจะได้เสียงสนับสนุนจากฝ่ายรีพับลิกันพอ อีกประมาณสิบหกเสียงที่จะทำให้ได้เสียงข้างมากพอหรือเปล่าอย่างไรก็ตามมี แท็กติกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สภาล่างเนี่ย หลังจากที่อภิปรายแล้วก็ลงมติในญัตติถอดถอนแล้วอาจจะชะลอการยื่นญัตตินี้ ยังไม่เสนอต่อวุฒิสภาอาจจะรอให้นายโจไบเดนเนี่ยเข้าปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วค่อยเสนอยตินี้ต่อสภาสูงชุดใหม่นะครับซึ่งถ้าเผื่อ ประธานาธิบดีทรัมป์พ้นจากตำแหน่งไปแล้วแล้วก็มีการลงมติถอดถอนย้อนหลังเนี่ยผลที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่าอาจจะเป็นผลให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ถ้าถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเนี่ยก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งหรือว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ในเวลาต่อไปได้ครับคุณธิติการครับ
อืมนั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่เราติดตามใกล้ชิดค่ะไม่ว่าจะก่อนหรือหลังก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะยังอยู่ที่กรุงวอชิงตันนะคะที่ไม่ต้องรอกันแล้วนะคะนับถอยหลังหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะก็จะถึงพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐคนใหม่นะคะโดยทางว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันว่าเขาไม่หวั่นเกรงที่จะดำเนินการพิธีสำคัญนี้กลางแจ้งตามธรรมเนียมประเพณีนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ยกระดับคุมเข้มกันทั่วกรุงวอชิงตันกันเลยทีเดียวเรียกว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง
อืม
ผู้นำสหรัฐด้วยเช่นกันนะคะท่ามกลางความกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในกรุงวอชิงตันในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยตอนนี้คุณรัฐพลมีรายละเอียดเรื่องนี้มาอัปเดตด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้เต็มๆนะครับ พวกเราก็จะรายงานข่าวพิธี สาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนซึ่งคุณนิติการเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดแผนก็คงจะไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ สำหรับเหตุการณ์จากนี้นะครับคิดว่าจะต้องมีค่อยๆเพิ่มนะฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยบอกว่าจะมีการเพิ่มกำลัง ทหารกำลังสำรองจากกองทัพอเมริกันเนี่ยมาที่บริเวณกรุงวอชิงตันอย่างต่อเนื่องทั้งช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ไปจนถึงวันที่เป็นวันพิธีนะ ยี่สิบ มกราคมวันพุธหน้าคาดว่านะอย่างน้อยจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจากกองกำลังสำรองสหรัฐ National Guard เนี่ยถึง สองหมื่น คนนะครับกระจายตามจุดต่างๆในกรุงวอชิงตันเพื่อรักษาความปลอดภัยแล้วก็อย่างที่คุณนิติการบอกว่าจำนวน สองหมื่น คนเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของเจ้าหน้าที่อารักขาในวันพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนะทางโจไบเดนก็บอกว่าตนนั้นไม่รู้สึก หวาดกลัวอะไรนะครับแล้วก็จะทำตามประเพณีสหรัฐโดยนอกจากจะสาบานตนรับตำแหน่งแล้วเนี่ย ก็ยังจะกล่าวสุนทรพจน์กลางแจ้งด้วย เหตุการณ์นี้จะเกิดที่ปีกด้านตะวันตกของอาคาร รัฐสภาอเมริกันนะฮะที่ใจกลางกรุงวอชิงตันก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของผู้สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์ที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะฮะหลังจากเกิดเหตุจลาจลบุกยึดรัฐสภาเมื่อวันพุธที่แล้วนะฮะ บุคคลที่เตรียมงานพิธีนี้ของโจไบเดนก็ได้พูดคุยกันตลอดนะฮะเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยตอนนี้เนี่ยถ้าได้ขับรถผ่านบริเวณ อาคารรัฐสภาสหรัฐมีการกั้นรั้วนะกั้นรั้วสูงรั้วเหล็กที่เป็นรั้วที่ปีนป่ายไม่ได้นะถือว่าเป็นการยกระดับความการป้องกันอีกชั้นหนึ่งจากการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่นะฮะสวแช็คชูเมอร์ซึ่งเป็นผู้นำของเดโมแครตในวุฒิสภาก็ได้บอกนะครับว่าคนนั้นมีความพยายามที่จะวางแผนที่อันตรายต่อเนื่องนะอย่างน้อยก็พบถึงการวางแผนแล้วออนไลน์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ต่างๆอย่างเต็มที่นะฮะ สำหรับฝ่ายบริหารของกรุงวอชิงตันแล้วก็เขตใกล้เคียงนะก็คือในรัฐแมริแลนด์แล้วก็รัฐเวอร์จิเนียซึ่งเป็นรัฐเพื่อนบ้านของกรุงวอชิงตันเจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกผู้คนในรัฐของตนว่าในวันที่มีพิธีจริงเนี่ยให้ดูจากโทรทัศน์ทางบ้านดีกว่าคือไม่อยากให้มีการรวมตัวกันของฝูงชน ขณะที่บริษัท Airbnb ซึ่งเป็นบริษัทจองห้องพักแล้วก็บ้านพักนะฮะออนไลน์ก็ได้บอกในวันพุธนะครับว่าจะยกเลิกการจองของลูกค้านะฮะที่จองในเขตกรุงวอชิงตันในช่วงงานพิธีแล้วก็ลูกค้าใหม่ก็จะระงับการจองในเขตกรุงวอชิงตันในช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะส่วนอื่นๆของอเมริกากันบ้างมีบางรัฐก็มีการเตรียมตัวเยอะเหมือนกันเพราะว่ามีรายงานข่าวว่ากลุ่มที่สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บางกลุ่มนั้นติดอาวุธด้วยแล้วก็ใส่ชุดพรางต่างๆเนี่ยมีแผนที่จะเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาของมลรัฐต่างๆนะเพื่อที่จะแสดงจุดยืนสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ต่อเนื่องนะฮะ ตัวอย่างเช่นในรัฐวิสคอนซินนี้ก็มีการเตรียมการรับมือแล้วนะฮะผู้ว่าการรัฐแอนโทนีเอเวอร์สก็ได้เตรียมการที่จะให้ทหารกองกำลังสำรองเนี่ย เข้าช่วยรักษาความปลอดภัยในในวันช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ เห็นมานะในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาที่รัฐเคนตักกี้ ตัวรัฐสภาของมลรัฐก็มีผู้ประท้วงนะฮะเข้ามาล้อมบริเวณนะคะสภาแล้วก็คนเหล่านี้บางคนเนี่ยมีมีอาวุธปืนนะแล้วก็มีสายรัดข้อมือสำหรับการจับกุมมาด้วยแต่ว่าไม่ได้เกิดความรุนแรงแต่อย่างใดแล้วก็ประท้วงมิช แมคคอนเนลซึ่งเป็นสวของรัฐดังกล่าวแล้วก็เป็น ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภานะฮะ ท้ายสุดนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ออกแถลงการผ่าน Fox News ในวันนี้นะฮะบอกว่าจากที่มีรายงานว่ามีการเตรียมเดินขบวนอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยตนขอเรียกร้องให้ไม่มีการก่อความรุนแรงไม่มีการทำผิดกฎหมายแล้วก็ไม่มีการสร้างความเสียหายต่ออาคารสถานที่ครับ
อืมเรียกว่านับถอยหลังกันหลายประเด็นเลยนะคะ
ครับ
ว่าเข้มข้นทีเดียวไม่รู้ว่า เราก็เจอความท้าทายจากเรื่องโควิดมาแล้วก็ทำให้ต้องพิธีดังกล่าวเนี่ยต้องจัดขึ้นท่ามกลาง New Normal ก่อนที่จะมีเหตุวุ่นวายที่กรุงวอชิงตันไปก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ต้องมีการเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน คุณจำเริญมีอะไรจะเสริมคะ
อัปเดตนิดนึงขณะเมื่อสักครู่ผมบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายตอนนี้มีข่าวเข้ามาแล้วลงมติแล้ว
อืม ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าผ่านแล้วมติที่จะขอให้มีการถอดถอนเนี่ยผ่านสภาแล้วลงมติแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ค่ะนั่นก็เป็นความคืบหน้านะคะแล้วก็อัปเดตกันใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะไปที่อีกหนึ่งท่าทีของบริษัทเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับเอ่อบัญชีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกเจ้าหนึ่งแล้วใช่ไหมคะคุณจำเริญคะ
ก็คือ YouTube นะครับ YouTube ก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์รายล่าสุดนะครับที่ตัดสินใจดำเนินการบางอย่างที่จะเกี่ยวกับบัญชีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งคราวนี้เนี่ยบัญชีของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือเป็นช่องของโดนัลด์ทรัมป์ทาง YouTube Donald Trump Channel นะครับ YouTube ก็สั่งระงับใช้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อยโดยให้เหตุผลเป็นความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์รุนแรงที่ยังมีอยู่ทาง YouTube เนี่ยได้ถอดเนื้อหาที่ถูกอัปโหลดขึ้นทาง Channel Donald Trump เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมนะครับบอกว่าเป็นการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงแต่ไม่ได้ระบุว่าวิดีโอชิ้นไหนนะครับเพียงแต่บอกว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎนะครับแล้วนอกจากการถอดวิดีโอออกจาก Channel Donald Trump Channel แล้ว YouTube ยังสั่งไม่อนุญาตให้มีการคอมเมนต์หรือแสดงความเห็นใดๆทาง Channel นี้โดยไม่มีกำหนดด้วยนะครับก็อย่างไรก็ตาม Channel ของโดนัลด์ทรัมป์ทาง YouTube ยังไม่ได้ถูกปิดเพียงแต่ถูกระงับใช้ไปหนึ่งสัปดาห์ภายใต้ระเบียบหรือหลักการของ YouTube เนี่ยเขาก็เรียกเรียกง่ายว่า three strike and you are out คือสำหรับการดำเนินการครั้งแรกคือ
อืม
strike แรกเนี่ยคือระงับใช้เจ็ดวันนะครับ
อืม
ถ้ามี strike ครั้งที่สองก็จะถูกระงับใช้สองสัปดาห์แต่ถ้ามีการดำเนินการครั้งที่สามหรือว่า the third strike out เลยก็คือบัญชีหรือว่าช่องนี้ก็จะถูกระงับถูกยกเลิกเป็นการถาวรนะครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ของบริษัทไฮเทคใหญ่ๆอย่างเช่น Facebook Instagram Twitter ก็ได้มีมาตรการต่างๆกัน Facebook Instagram เนี่ยได้ระงับบัญชีของประธานาธิบดีทรัมป์อย่างไม่มีกำหนดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมแต่ Twitter ไปไกลเลยยกเลิกเป็นการถาวร at real Donald Trump นี่ยกเลิกเป็นการถาวรเลยแล้วก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างอื่นอย่างเช่น
อืม
Reddit กับ Snap Snapchat ก็สั่งระงับไปเหมือนกันแล้วก็มีแอปอันหนึ่งนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เป็นแอปสำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ว่ากันว่ากลุ่มผู้สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์นิยมใช้ชื่อ Parler ซึ่งทาง Apple กับ Google ก็ถอดแอปเนี้ยจาก App Store ของตัวเองไปแล้วเช่นกันนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการของสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆที่คล้ายๆว่าจำกัดสิทธิ์ในการ แสดงความเห็นหรือว่าแสดงออกทางออนไลน์ของประธานาธิบดีทรัมป์ในขณะนี้ครับคุณนีกัน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณจำเริญค่ะ อา จากเรื่องของสหรัฐขยับมาที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโควิดนะคะ ไปที่ประเทศจีน ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เนี่ยสูงสุดในรอบ ห้า เดือนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการประกาศล็อกดาวน์ในหลายเมืองค่ะ โดยคณะกรรมาธิการสาธารณสุขแห่งชาติจีนรายงานนะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสิบห้า คนในวันอังคาร เก้าสิบ คนในอยู่ในมณฑลเหอเป่ยนะคะ ซึ่งถือเป็นสถิติผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดนับตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ แล้วก็มีการล็อกดาวน์ในพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงมณฑลเหลงเจียงที่อยู่ติดกันก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วทั้งมณฑลแล้วนะคะ ขยับไปที่ญี่ปุ่นบ้าง นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะ โยชิฮิเดะ สุกะ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มอีก เจ็ด จังหวัดในแถบตอนกลางและทางตะวันตกของประเทศนะคะ หลังจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือน นายกของญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและเขตปริมณฑลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขยายพื้นที่ออกไปอีกนะคะ นครโอซาก้าก็โดนอีกเช่นกัน แล้วก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไปจนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยสถานการณ์ในญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า สามแสนสองพัน คนและเสียชีวิตกว่า สี่พัน คนด้วยกัน ไปปิดท้ายที่อินโดนีเซียกันนะคะ ก็ ประธานาธิบดีโจโควิโดโดค่ะ ก็นำทีมฉีดวัคซีนโควิดโดสแรกนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนของบริษัทซีโนแวคเมื่อวันพุธ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นโครงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอินโดนีเซียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคนก็เป็นเป้าหมายของทางสาธารณสุขของอินโดนีเซียนะคะ และทางสถานการณ์ในอินโดเนี่ยก็น่าวิตกทีเดียว เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อมากกว่า แปดแสนหกหมื่น คนนะคะ และเสียชีวิตแล้วเนี่ยเกือบ สองหมื่นห้าพัน คนทีเดียว พูดถึงการฉีดวัคซีน เราก็มีบริษัทหลายแห่งที่เร่งพัฒนากัน แล้วก็หลายบริษัทอยู่ในระดับการทดลองขั้นสุดท้าย ล่าสุดเนี่ยเป็นคราวของบริษัทซีโนแวคนะคะของจีน ปรากฏว่าการทดลองขั้นสุดท้ายในบราซิลเนี่ยเผยให้เห็นว่าวัคซีนสัญชาติจีนนี้มีประสิทธิผลที่ ห้าสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นอัตราส่วนที่ลดลงฮวบไปเลยนะคะ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลการทดลองขั้นต้นที่นำมาเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ก่อน ทีนี้ศูนย์วิจัยที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาและทดลองวัคซีนในประเทศที่นครเซาเปาโลของของเอ่อบราซิลเนี่ยระบุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าตอนแรกเนี่ยวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโควิดโดยรวมคือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะและสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเกิดอาการรุนแรงได้ แต่ว่าผลการทดลองรอบใหม่ที่มีอาสาสมัครร่วม หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยแปด คนเนี่ยให้ผลออกมาว่าวัคซีนซีโนแวคมีประสิทธิผลที่ระดับ ห้าสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสามารถป้องกันการเกิดอาการรุนแรงจากโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ ซึ่งการเปิดเผยออกมาเนี่ยมาในช่วงเวลาที่รัฐบาลบราซิลกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะว่าแจกจ่ายวัคซีนช้าไปหน่อย ทั้งที่ผู้เสียชีวิตจากโควิดในบราซิลเนี่ยก็สูงมากทีเดียวกว่า สองแสน คนแล้วนะคะ ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกรณีของชิลีก็แจกจ่ายวัคซีนของไฟเซอร์และ ไบโอเอ็นเทค ให้กับประชาชนแล้ว ส่วนอาร์เจนตินาก็ฉีดวัคซีนสปุตนิกห้าของรัสเซียให้กับประชาชนแล้วเช่นกัน นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของวัคซีนที่เราพูดถึงกันในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เอาล่ะ พูดถึงภาวะการระบาดของโควิดเนี่ยนะคะ ก็ผลักดันให้ผู้คนนับล้านชีวิตค่ะ ซึ่งรวมถึงเราสามคนด้วยเนี่ยนะคะ ต้องทำงานกันที่บ้าน work from home กันมานานทีเดียวค่ะ ทีนี้ทางองค์กรแรงงานสากลก็เล็งเห็นถึงประเด็นนี้ แล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องผลักดัน ให้มีการปรับปรุงคุณภาพของพื้นที่การทำงานแบบ work from home มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ คุณรัตพลคะ
ครับเยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่แค่สามคนที่นี่นะครับ สองร้อยหกสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับ ที่
อืม
ทำงานจากบ้าน คิดเป็นเกือบร้อยละแปดนะฮะของผู้ที่อยู่ในวัยทำงานทั่วโลกตามรายงานของ เอ่อ ไอ แอล โอ หรือว่าองค์การแรงงานสากลนะฮะ โดยมีหลายประเด็นที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะหยิบยกบางประเด็นละกัน สำหรับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย เขาบอกว่ากลุ่มรายได้น้อยต้องทำงานจากบ้านนั้นเป็นกลุ่มที่ทำงานหัตถกรรมหรือว่างานเย็บเสื้อผ้าไม่ต้องทำงานในโรงงานที่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่อัตโนมัติ พวกนี้เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการถูกเอาเปรียบได้ง่ายนะฮะ แล้วก็เผชิญกับการไม่ได้รับการคุ้มครองด้านสุขภาพและความปลอดภัยจากการทำงานที่บ้าน เช่นโรคกล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็แถมยังอาจจะมีรายได้ต่ำกว่า แล้วก็ไม่แน่นอนมากกว่านะ ทีนี้สำหรับคนที่มีรายได้ค่อนข้างจะสูงหน่อยเป็นงานทักษะ แต่ว่าต้องทำงานที่บ้าน ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย เช่นในอังกฤษนั้นก็เป็นได้รายได้ไม่เท่ากับคนที่เข้าออฟฟิศทำงานนะ โดย โดยแกปหรือว่าความแตกต่างของคนที่ทำงานอยู่บ้าน แต่ว่าเป็นงานที่มีทักษะนั้นอยู่ในระดับ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่น้อยกว่าคนที่ทำงานลักษณะเดียวกัน แต่ว่าเข้าไปในทำงาน เข้าไปในที่ทำงานแต่ถ้าเป็นประเทศอย่างอินเดียเนี่ยเขาบอกความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการทำงานจากบ้านเขาบอกว่าการรวมกลุ่มหรือว่าการขับเคลื่อนเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆเนี่ย แทบจะหายไปนะหรือว่าน้อยลง จากการเทียบกับการไปทำงานในออฟฟิศแล้วก็มีการปรึกษาหารือรวมกลุ่มกันกับคนที่ที่ทำงานท้ายสุดครับเขาก็เลยแนะนำนะบอกว่า พอโควิดสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย เทรนด์ของการทำงานจากบ้านน่าจะอยู่กับเราต่อนะ ไอ แอล โอ ก็เลยแนะนำว่าควรจะมีการประกาศกฎหมายคุ้มครองคนที่ทำงานจากบ้าน แล้วก็แนะนำด้วยนะครับว่าให้มีการลงทะเบียนนะฮะคนที่ทำงานจากบ้าน แล้วก็ติดระบบที่ติดตามสภาพการทำงานที่บ้านด้วยว่าเป็นไปตามสิทธิแรงงานหรือไม่ครับ คุณนิติการ
อืม ก็เป็นข้อ ข้อเรียกร้องที่น่าสนใจนะคะ ส่วนแนวทางปฏิบัติอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละองค์กรที่จะนำไปใช้แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ส่งท้ายกันวันนี้ค่ะ ด้วยหลากหลายเทคโนโลยีนะคะ ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคงจะหนีไม่พ้นเทคโนโลยีด้านสุขภาพ แล้วก็เทคโนโลยีที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหมคะ คุณจำเริญมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
มีหลากหลายแต่เท่าที่เวลาอำนวยเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างมาเป็นน้ำจิ้ม สองสาม ตัวอย่างแล้วกัน เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็อย่างเช่นแปรงสีฟัน แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเราเราเรามีขายในตลาดมานานแล้ว แต่ว่าอย่างของฟิลิปเนี่ยเขาก็แนะนำรุ่นใหม่ชื่อ Sonic Care นะครับ Prestige เก้าพันเก้าร้อย นี่
อือหือ
มีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับแรงกดนะครับการเคลื่อนไหวของหัวแปรงความแรงของแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้แน่ใจว่าแหมใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้แล้วปากฟันสะอาดเหงือกไม่ร่นนะว่าอะไรงั้นนะแต่สำคัญต้องขยันใช้นะครับเพราะว่าช่วงโควิดอยู่กับบ้านนี่ถ้าตื่นมาแล้วไม่แปรงฟันอะไรเงี้ยไม่ได้ออกจากบ้านแล้วไม่แปรงฟันอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่นะครับอันนี้พูดถึงตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
<laughs>
อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอ่านคลื่นสมองชื่อ iSync Wave เป็นหมวกผมดูแล้วเหมือนกับหมวกของ
อื ม
Storm Trooper ทหารใน Star Wars นะครับแต่เป็นหมวกอัจฉริยะที่ช่วยอ่านจับคลื่นสมองปกติอุปกรณ์แบบนี้มันจะมีอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าที่คลินิกแพทย์แต่เขากำลังพัฒนาอันนี้เพื่อจะให้คนเนี่ยใส่อยู่ที่บ้านได้แล้วก็จะตรวจจับเพื่อจะดูสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าเอ๊ะจะมีความผิดปกติของระบบประสาทหรือเปล่าอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันโรคลมชักหรือแม้กระทั่งอารมณ์สลดหดหู่อ่ะ
อืม อืม
อือฮึ
ยังพัฒนาไม่เสร็จเพราะฉะนั้นต้องอดใจรอนิดนึงคงให้ทันได้ใช้แน่อ่ะอีกอันนึงอันนี้เป็นเทคโนโลยีเรียกว่า Big Brother น่ากลัวเหมือนกันก็ชื่อ Nobi Lamp เป็นไฟติดที่เพดานไฟเนี่ยจะเป็นไฟอัจฉริยะมากเลยจะรู้เลยว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยผมถึงเรียกว่าไฟ
อืม
Big Brother คือเราจะนอนไฟก็จะรู้เราจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้กินข้าวไฟก็รู้ถ้าเราสลบล้มไปที่พื้นไฟนี้ก็จะรู้ก็จะตรวจจับแล้วก็จะถามว่าเป็นไรไหมถ้าเราไม่ตอบในเวลาสมควรเนี่ยไฟเนี่ยก็บอกแล้วเป็นไฟอัจฉริยะและเป็นไฟ
อ๋อ
Big Brother รู้หมดเลยว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนถ้าเราเปลี่ยนจุดหรือว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรจะเป็นไฟถามแล้วเราไม่ตอบไฟเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็จะมีระบบสื่อสารเนี่ยแจ้งเตือนไปถึงคนใกล้ชิดแล้วก็พยาบาลนะครับ
โอ้โฮ
แล้วถ้าเผื่อบุคคลนี้มาไม่ทันเนี่ยไฟเนี่ยมีไมโครโฟนสองทางอ่าให้สามารถให้คนที่ เยี่ยมทางไกลหรือว่าญาติจะมาไม่ถึงก็อาจจะบอกว่าเป็นยังไงไหมคุณนิติการอ่าเป็นยังไงแค่อ่าเป็นลมไปหรือว่าแค่เหนื่อยอ่อนอยากจะเปลี่ยนที่นอนอะไรแบบนี้สื่อสารสองทางกันได้นี่ผมถึงเรียกว่าไฟ
อืม
Big Brother Nobilamp นะครับเป็นไฟอัจฉริยะ อ่ะอีกสองตัวอย่างอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น อันแรกคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วก็มีเขาเรียกแหละหุ่นยนต์รุมบ้าแล้วก็เป็นแบนๆแล้วก็ดูดฝุ่นไปเรื่อยเลย
อืม
ทีนี้ของ Samsung เนี่ยเขาพัฒนามาก้าวไกลไปกว่านั้นเขาชื่อ JetBot เก้าสิบ เอ ไอ Plus คีย์อยู่ที่ เอ ไอ Plus เพราะว่าหุ่นยนต์รุ่นนี้จะมี เอ ไอ เข้าไป แล้วจะมีระบบ LiDAR กับเซ็นเซอร์ที่จะสามารถสอดส่องแล้วก็สร้างภาพสามมิติ
โอ้โฮ
ของสิ่งที่ได้เห็นจากเซ็นเซอร์แล้วก็ LiDAR ที่ส่งออกไป แล้วเมื่อภาพสามมิติที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เอ ไอ ก็จะอ่านแล้วก็จะรู้เลยแยกแยะบอกว่าอ๋อสิ่งนั้นที่อยู่เนี่ยเป็นอะไรเป็นของที่เปราะบางไม่ควรจะไปใกล้ไม่ควรจะไปเดี๋ยวจะไปทำให้ตกแตกหรือจะเป็นเศษอาหารที่สมควรจะดูดหรือจะเป็นอะไรที่ควรจะละเว้นอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยถ้าสมมติว่าในบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วสัตว์เลี้ยงก็ทำอะไรเลอะเทอะเอาไว้
อืม
<laughs> แล้วหุ่นยนต์ไปดูดไปหุ่นยนต์ก็เสียใช่ไหมนี่หุ่นยนต์นี่สามารถป้องกันตัวเองนะจากระบบ
ดู
เอ ไอ สามารถตรวจจับและรู้ได้ว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะเป็นของเหลวกองนี้ของหมาของแมวทิ้งไว้ เราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวนี่หุ่นยนต์สามารถจะมีระบบที่ตัดสินใจได้ตัวตัวเองและสามารถจะย่อตัวได้ให้ลอดใต้เฟอร์นิเจอร์เตี้ยๆได้ด้วยสามารถเพลาะเซตพลอตเส้นทางเดินทางของตัวเองมีชีวิตจิตใจมีวิญญาณของตัวเองว่างั้นเถอะเรียกว่าน่ากลัวนะ
โอ้โฮ
<laughs> น่ากลัว
เออ
อ่ะสุดท้ายคุณ รัตพลกับคุณ นิติการอาจจะชอบเป็นตู้เย็นอัจฉริยะตู้เย็นอัจฉริยะเนี่ย ก็ไม่ใช่ของใหม่เราก็รู้กันมาอยู่แล้วตู้เย็นที่แบบแหมทุกอย่างสามารถจะเป็นทั้งตู้เย็นเป็นทั้งจอสกรีนเป็นสมาร์ททีวีทำได้ทุกอย่างมีสูตรอาหารแต่ตู้เย็นคราวนี้ของบริษัท
อืม
แอล จี เขาชื่อ InstaView มีฟีเจอร์พิเศษอยู่สองอย่าง ก็คือว่าถ้าเราอยากจะรู้ในตู้เย็นมีอะไรเนี่ยแล้วเราไม่อยากจะเปิดตู้เย็นเนี่ยเราเคาะเบาๆที่ฝาตู้เนี่ย ตัวกระจกที่เป็น see through เนี่ยจะมีไฟสว่างขึ้นมาแล้วเราจะสามารถมองเห็นโอ้มีไข่เหลืออยู่กี่ฟองมีผักอยู่เท่าไหร่
โอ้โฮ
ไม่ต้องเปิดประตูเลยอ่า สามารถมีเคาะเบาๆนะนะและถ้าเผื่อว่าเราอยากจะเปิดประตูแต่ว่าเราถือของเต็มเลย
อืม
ยุ่งเลย สามารถจะใช้เสียงคำสั่งเปิดประตูตู้เย็นประตูจะเปิดมาเองเลยน่ากลัวนะฟังดูแล้วน่ากลัวมากเลยเทคโนโลยีมันมันทำให้น่ากลัวมากก็เป็นฟีเจอร์ที่ทำไมทาง แอล จี ก็พยายามจะเสริมแต่งเข้ามาให้ตู้เย็นอัจฉริยะมีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้นนั่นแหละครับเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นหรือยากลงก็ไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> มันยากตอนโปรแกรมเนี่ยผมเชื่อนะเพราะว่าตอนที่มาตั้งมาโปรแกรมว่าจะทำไงให้มันอัจฉริยะเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ยากที่สุดในการใช้งานครับ
คือฟังดูหวือหวามากเลยนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ โคมไฟยานทิพย์กับตู้เย็น เอ่อ อัจฉริยะเนี่ย <chuckles> ฟังดูแล้ว แบบจะดีใจที่ได้ใช้หรือว่าจะรู้สึกกลัวหรือว่าหวั่นใจดี เพราะว่าเขาจะฉลาดเกินไปในทุกๆวันแล้วนะคะ
ใช่
<chuckles>
ฉลาดเกินคนใช้นั่นก็คือสิ่งสำคัญครับ
<chuckles> เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณจำเริญนะคะ และคุณรัตพลค่ะ ที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้ ครบถ้วนทั้งสาระเทคโนโลยี แล้วก็บันเทิงแบบนี้ส่งท้ายกันนะคะ ทุกท่านสามารถไปติดตามเราผ่านทางช่องทางก็คือเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ Facebook Instagram Twitter และ YouTube ของ วี โอ เอ Thai ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ